สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับรถยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นเมืองไทยตอนนี้เลยนะคะ Toyota Vios ปี 2015 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ กระจังหน้าเดิมคู่ตัวรถนะคะ ไฟสองข้างสวยเสมอกันเลยนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะปลอดภัยนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับล้อแม็กแต่งขอบ 15 นะคะ กระจกมีไฟติดแล้วปลอดภัยแน่นอน คันนี้มีกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กระจกนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ มองข้างปรับไฟฟ้านะคะ นี่เสียงนิ่มๆเลยนะคะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะระบบแอร์นะคะ4 speed ปรับมือนะคะ ทั้งพัดลมทั้งน้ำยานะคะ เครื่องเสียงคู่ตัวรถนะคะ ใช้งานง่ายใช้งานดีบอกเลยคันนี้นะคะ ดูแลง่าย เกียร์นะคะ เกียร์เป็นระบบบันไดนะคะ โยกเลยนี่แหละยากก็ตรงที่เป็นระบบบันไดนะคะส่วนเบรกมือนะคะ เบรกมือเป็นแบบดึงโยกนะคะ ถุงลมมีมาให้แล้วทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะบังแดดมีมาให้นะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาด้านขวาจะมีกระจกอยู่ด้านบนนะคะ เปิดขึ้นเลยนะคะ ติด แอร์เย็นค่ะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ
ชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ คมๆสวยๆนะคะ บอกเลยไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวขยับไปดูตอนท้ายกันเลยค่ะ เสาหลังคามีมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายกันเลย นี่ดูเลยนะคะ ฝาน็อตท้ายนะคะ ตะเข็บเดิมตามโรงงานหมดเลยนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะ ชี้น็อตนิดนึงนะคะ นี่แกะไม่มีนะคะ รอยเดิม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 จากโรงงานนะคะ ยาแนวมาจากโรงงานแล้วนะคะ ดูข้างในเลยค่ะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ เรามีแล้วยางอะไหล่นะคะ ได้มาจากโรงงานเลย อุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยาแนวนะคะ จากโรงงานนะคะ สวยๆนิ่มๆเดิมๆนะคะ รับประกันเลยคันนี้ไม่มีโดนชนมาไม่มีติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ
คันนี้จัดเต็ม
คันนี้ไม่มีรอยตัดต่อนะคะ และฝาน้ำมันนะคะอยู่ด้านซ้ายนะคะ เติมได้เลยนะคะ แก๊สโซฮอล์ E20 นะคะ แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจกันเลยนะคะ ที่ห้องดูหัวใจกันเลยนะคะว่าตอนนี้รถด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ฝาครอบเครื่อง VVTi นะคะ เบ้าโช้คนะคะ ตามเดิมเลยนะคะ น็อตแก้มเดิมๆนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีแคะแกะเกาอะไรทั้งนั้นนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยสวยเลยสวยมากสวยที่สุดสวยที่โลกเลยนะคะ แบตใหม่สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะออกรถนะคะ เราเปลี่ยนให้กรองแอร์นะคะกรองเครื่องนะคะ บอกเลยสวยๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ น้ำมันเต็มถังวันที่ออกรถผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับ Toyota Vios นะคะ รถสวยๆ รถที่วัยรุ่นเมืองไทยถามหานะคะ ประหยัดนะคะ ดูแลง่ายนะคะ สนใจนะคะ โทรทักถามได้เลยนะคะ 095-225-0462 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ